หาเรื่องมาเลย
อืม
จบแล้วให้หนึ่ง เฮ้ยปรอเนี่ยเทียบไป
โอ้ย
ไปมาสิ เอาละวะ เอา
ผู้ชายหนัง
นอนขึ้นแดกไปยังไง
นอนเครื่องแดกพญาอัมพรกับพ่อไผ่ก็ นั่งเสากอดเข้าให้น้ำตาซึม
พอดีบ้องรวยพอดีนะไปวนไฟ
เออ
คอยก็คาติดโซคาติดโซมารังมาสวงสั่งสวงแต่มาสวงสั่ง
พอดี บ่เวียปรอช่วยด้วย
ขังคุกไว้เดี๋ยวจำไว้กูขัง
เอาเฮ้ยกันน้องปุ๊บเลย
ขังคุกไว้เดี๋ยวให้เหียดมันกัดต่อได้ย่องมันกัดต่อได้แม่งกันโซตายข้าโซบโซยังคักแน่ตายข้าโซบโซยังคักแน่บุคคลเปลี่ยนที่แก่คุณสั่งก็กำ
เออ ห้อง เลี้ยง
คุณสั่งเอ้ยมึงสิเลือดอาบน้อยอาบน้อยแต่ค่อยเบิ่งตอนไปเบิ่งที่ตายเดี๋ยวยังแต่คอยฟังมาตอนคอยฟังมาตอนท้าย เนอะนี่คุกกะล่ำนั่นสิติ
แค่น่ะ เออ
เอาอยู่บัดขึ้นนะข่อย ขุนแผนติดคุกนะ
เออ
อันพวกกันนั่งนั่งกอดเขาพวกกันกียาเขามาก็นั่งไห้อยู่ทั้งบุญ
โอ้ประมาณ
เออ
จะเป็นบ้าอยู่ว่าท่านอันพวกนั้นมา อันโมเขาสิตายติดคุกของน้ำจ่าติดโถอยู่ว่าท่าน
อยู่ในคุกอ่ะ
เออติดคุกกันน้ำมีผู้เดียวสองเบิดขึ้น
เออ เออบริยานแมงเลย
บริยานแม่งเดี๋ยวตำรวจมาหอดลอยเวียนมา
เฮ้ย ไปไปลำอยู่ไอ
ก็ถามเจ้าดีๆเบิ่งมาท่าน
เออ
ไปลำอยู่ศรีมหาธาตุบ่
นะเจ้าเต็มอยู่บ่ว่าท่าน บ่เขาว่ามันก็เกินบนเอาเออคันมึงบ่เต็มมันว่ามึงเกินได้ไหนมันบ่เต็มก็เกินนะมันก็แนวนี่ โง่แต่นางไห้งอยๆมึงน้ำฟันอยู่ผู้เดียวมึง
อยู่ในคุกอ่ะ
เออ
เออ
เป็กนี่
หน้าขาติดโสมกับมวนเนาะไอ้ขุนแผนติดคุกเนาะ
มาได้ไปเป็นประกันมาเนี่ย
สามเมื่อสามเคลื่อนพุ่น
เออ
พญาอัมพรเดี๋ยวพญาอันไอ้ไพ่บ่กินฮอดข้าวน้ำก็บ่กินว่าสิจกตาย
ที่ เจ้าเกียเจ้าเกียรติอยู่ว่ะ
กินน่ะนะแหงวัน กูบ่กินแม่นะพวกติดน้ำกันมากูบ่กินกูสั่งพวกตำรวจมันขังกูไว้
มีเท่าไหร่เอามาหมดว่าซั่น
เออ เออพี่ตัวใด
แสดงว่า
ไม่ใช่ฉันผู้เดียว
แสดงว่าอันผู้ข้างเขาเอากระของไม่เยี่ยมญาติเจ้ากินเข้ามาเลย
กินกับเขาบ่ได้เขาบ่กินเลยนะพวกนี้นะหันเขาเบื่อคน ขี่ว่าแต่เนี่ยจ้องกล้องมาใส่ นั่งเหี่ยวเดินเหี่ยวนั่งเหี่ยวก็บ่ได้ยังขี่กล้องว่าแต่อันเฮ็ดสี่เหลี่ยมซ้ำนี่กล้องก้อนเท่านั้น
บ่ให้ถอด
แล้วที่นั่งกากี่กากี่กาเหี่ยว
ถอดกางเกง
ใส่ได้เจ้า
เออมันนี่ว่าเตียนคือกันนั่น
ถอดกางเกง
ครับเมานะครับนั่นเออ
ถอดกางเกง
เออ
สอง
เข้าห้องน้ำมากองสองบาทเลย
สองเคลื่อนเท่านั้นบอกว่ายังตามเคลื่อนบุญ
เออ
เออ
เอาเรื่องที่มาเอาเรื่องที่มาพูด
ประมาณนี้ละ
อืม
ไม่หาเสือเช็ดบ่ได้
เอา เรื่องนี้
จบ ที่คุกจบแล้ว
อันนี้คือเรื่อง
ติดคุกสามเมื่อ
ประสบการณ์เออ
เออที่คุกตามมือ
ต่อมายังมา ในตลอดที่สิบปีนี่ที่เป็นมาเนี่ย
กูปวดขี่
เออ
กินยาบ้าเนี่ย
กูไม่ได้
เออ
ที่ว่าเอ่ออาจารย์เปียกชิด
เปียก
คนโทรมา
เออ
เอา
กูปวดขี่กูไม่ได้หดขี่ตัว